แล้วก็นี่ครับผมเลเซอร์น้ำแข็ง ล็อกไว้เด้ไม่ล็อกเลย เรียบร้อยครับผม yes สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าเซอร์เบรัสหมากระดาษตัวนี้กัน <laughs> ทำไมถึงหมากระดาษเพราะว่าเลือดมันน้อยมากๆเลยครับผมเวลสิบสองเขียวแล้วมันอยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเองครับผมแต่ว่า speed มันค่อนข้างจะเร็วนะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมอ่าแล้วก็เซอร์เบรัสใน test นี้นะครับผมผมจะ ใช้นี่ครับผมเป็นปืนเลเซอร์น้ำแข็งครับผม Skadi สองกระบอกแล้วก็ปืน Hel หนึ่งกระบอกครับผม เวลเก้าเวลแปดเวลเก้าประมาณนี้ครับผมเวลเขียวนะเป็น เอ็ม เค สอง ครับผม ส่วนโมดูลนะครับผมจะใช้เป็น Fortify ตันตันเวลหกนะครับผมทั้งสามอันเลยอ่า Fortify ครับผมจะเพิ่มความจะเพิ่มความเร็วในการ reload ของโล่นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความจุของโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือเกราะแข็งครับผมซึ่งเซเบรัสไม่มีนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมแค่เพิ่มความเร็วกับความเพิ่มการ reload กับความจุของมันก็น่าจะเพียงพอแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าเจ้าเซเบรัส หมาน้อยหมากระดาษเลือดน้อยๆตัวนี้จะอยู่รอดได้ในสงครามสมรภูมิอันโหดร้ายได้นานสักแค่ไหนครับผมไปไปกันเลยวู้ฮู้ เซเบรัสครับอ่า มาดูซิดูซิโอ้ย จึ๊กไว้ก่อน เชลครับผมอ่า เอาไปเลเซอร์น้ำแข็งอ่ะมีโล่มาอีกโล่หมอโล่หมอไอตัวเมื่อกี้แน่เลย เว้าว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  จึ๊กไว้ก่อนครับผมล็อกไว้ได้ไหม ไม่ได้นะ โอเคผมไปทาง เสากลางก็ได้ มาจ้ามาจ้า เลเซอร์น้ำแข็งครับผมจึ๊กเข้าไป เรียบร้อยบายฮ่า เว้ย จึ๊กเข้าไปครับผมนั่นนั่นล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน โอ้โอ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  หมอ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 ว้าว ว้าวอืมเอเลบัสตัวนั้นนะ อืดเหรออืดโอ้ยโล่หนาโล่หนาครับผม โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย โอเคโอ้นี่นี่เอเลบัส อ่าโดนไปแล้วใช่ไหมโดนไปแล้วซะ โดนไปมั่งโดนไปมั่ง เวอร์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 ตัวหมอเหรอวะเนี่ย โอ้ยเลเวแนนครับผม ตายแล้วตายแล้วผมอ้าย เฮ้ยเฮ้ย โอ้เอ้า มาตามมาทำไม ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องตาม โอ้เราอยู่ตัวหาต่างคนต่างอยู่เฮ้ยเน้นอ้ายหมอด้วนอีกเสร็จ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 แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว จึ๊กก็ให้นี่แน่ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ my god ไปแล้วครับผมไปแล้วโอ้ยันแม่ยันแม่ โอ้ยโอโรจิมาอีกเสร็จแน่ผม โอ้ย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 ลาดเดินก็ไม่มี มีแต่โล่ เอาไปก่อนเอาไปก่อนเสร็จโอ้ยหายตัว หายตัวทำไม ยิงมั่วๆไปไม่โดน <laughs> ไปโดนแล้วก็นี่ครับผมเลเซอร์น้ำแข็ง ล็อกไปเด้ไม่ล็อกเลยเรียบร้อยครับผม yes ว้าว มามามานี่ครับผมปึ้งแม่เลื่อนรถไปกระปิดหนึ่ง ไอ้ มามาครับผมโอ้ยเซเบอรัสนี่ก็พอจะอ่าจึ๊กเข้าไปครับผมเรียวิแนนตัวนี้อีกแล้ว <laughs> ยังอยู่ เองยังอยู่ หนีแล้วหนีแล้วหนีหนีหนี มันต้องตามมาแน่ๆเลยอ่ะ มันต้องตามมาแน่ๆเลยอ่ะ สวยแล้วสวยแล้ว มาครับผมเรารอ จึ๊กเขาให้ อืมเรียบร้อยครับติดล้าไปก่อนแล้วติดล้าไปก่อนแล้วไอ้นู่นไอ้นู่นตัวไหนเนี่ยปึ๊ดเข้าไปครับผมเราลิงไกลๆดีกว่านะ เพื่อความปลอดภัยของร่างกายและทรัพย์สินครับผม อืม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  โอเค แต่เสาเราสามเสาเนี่ยสามเสาเนี่ย โอ้ยหาเธอก็ กากางเกี้ยวกลานะฮะฮะฮะอยู่บนเนินสบายใจเลยนะ อยู่อยู่ภูกระดึงหรือไง เอ้ยตัวอะไรเอ่ยมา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  ล็อกไว้ก่อนครับจึ๊กเขาให้นี่เนี่ยนี่เนี่ย มาจ้ะว้าว โอ้ย โว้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 ตัวอะไรเข้าเสากลางแล้วผม จึ๊กเขาให้อุ้ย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 อาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์ no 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 อยู่เรื่องโอ้โหโมโยนมาโยนมามีโล่อยู่มีโล่อยู่ว้ายหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว อุ้ยไอ้หมึกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้อะไรเอ่ย จิ้มไปหมึกก่อนครับผมเนี่ยล็อกไว้ก่อนกัดก่อนกัดก่อนนี่หลบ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  อุ้ย เอ้ยเกือบไปครับผมยันม่งยันแม่ตอนนี้แบบโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย อุ้ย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 เสานู้นนะไปไม่ได้ว่ะเฮ้ย คือแบบอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าไม่ไม่ทันแล้วล่ะสาวบ้านนะ อู้เฮดิสป่ะเนี่ย น้องนิ่มเหรอนิมิซิสเหรอ โอเคครับผม จึ๊กก็ให้ล็อกไว้ก่อน มีโล่ครับผมเอาไปอีกดอกนึงเอา โอ้ยโอ้ยโดนปืนแดงอีกแล้วปืนแดงอีกแล้ว โอ้ยโล่มาอีกแล้วอะไรเนี่ยฮะสารพัดแสงสีเสียงเหลืองฟ้าแดงโอ้ยม่วงด้วยเอ้ยไปแล้วไปแล้วเยอะไปแล้วเรียบร้อยอันนี้แหละครับผม เซเบรัสนี่แหละครับผมอ่าอ่าอ่าเอาโถเรียบร้อย โดนแมงป่องทะลวงก้นไปแล้ว <laughs> ตัวนี้ครับผมอะไรมาอะไรมาเราสี่สาวเราครับผม จึกไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เอาละครับผม เซเบรัสเราก็จะไปขึ้นบนหลังคาครับผม เพื่อที่จะไปซัดฝั่งนู้นนะ โอเค นี่นี่ตัวเติมครับผม Cerberus นี่มันค่อนข้างเร็วนะครับผมเดินเคลื่อนที่เร็วเลยแหละ เรียบร้อยไป นี่ครับผมฟาร์มนงฟาร์มเนียมาโอ้ยสบายใจนี่ตัวนี้นะตัวนี้นะ ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวยานอ่านโถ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 มียานม่วงเอ้ยมียานแม่โล่ม่วงเอ้ยถูกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามามาจะไปไหน ยืดเข้าไปครับผมแน่แน่แน่สแกนตัวเมื่อกี้นี่ไอตัวโอโรจินี่ป่วนของเนี่ยฮะ โอ้ยไม่ทันแล้วเลยว่ะ ลอยได้ไปแล้วแน่เลย โอ้ย เรียบร้อยไปเรียบร้อยไปไหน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 ตัวนู้นเหรอ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอโร ยึดเข้าไปครับผมอ่าติดผนัง นิดนึงนิดนึงนิดนึงเออโอ้ยอย่าเบียดอย่าเพิ่ง เอ้ยเพื่อน เพื่อนนายเบียดเราอะเราหลบไม่ได้อะเฮ้ยเสาเสาเสียเสียเสียครับผม ตอนนี้เสาบ้านก็เสียไง เสากลางก็ไม่ได้ไง นี่ครับ Lone Wolf ครับผมหมาป่าเดียวดายจะเป็นชาลังกา <laughs> เอ้ยเฮ้ยชาลังกาเหรอ ไม่ครับเราเราเราไม่เข้าระยะสามร้อยห้าสิบครับผม <chuckles> เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแบบใส่ใส่ตัวแดงเราได้นะ โอ้โหนี่เลือดเยอะเลือดยุบไปเยอะแล้วนะเนี่ยเราเนี่ย ใช่ไหม โอ้ยิงโล่เราไม่ค่อยเข้าแล้วครับผม ลด damage ไปก่อน เพิ่ม damage นิดหน่อย ว้าวว้าวว้าว หลบก่อนครับผมอ๋ออุ้ย <chuckles> หลบแล้วเองยังยิงได้กันเนี่ยฮะ มายันแม่ลงไปเลย ฟึ่มว้าวมีโล่มีโล่เฮ้ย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 มันกัดก่อนว่ะเฮ้ย ทำไมมันเข้าอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ๋อโมนาดของเขาแน่เลยอ่ะ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวนายจะโดนเว้ย ว้ายเสร็จนะผมเสร็จเสร็จเสร็จแน่นอนอ้าติดผนังอีกแล้วไอ้หลังชนฝา Cerberus ครับผมใช้เลเซอร์น้ำแข็งใหญ่แล้วก็กลางเย้ ว้าว มาครับผมนี่วาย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 เลเซอร์เหมือนกัน <chuckles> โอ้ย โว้ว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 อุ้ยบุกหนักบุกหนักครับผม ยึดเข้าไปก่อนครับติดเลยว่าบอ ติดติดตรงเนี้ย <chuckles> ไม่ได้ไปไหนเลยกระสุน โอเคติดแล้วติดแล้วติดแล้วล็อกไว้ทีนึง กัดก่อนด้วยกัดก่อนแน่เพิ่มความกัดก่อนเข้าไปนิดนึง นี่ครับผมตัวอะไรไม่รู้แหละไม่รู้แหละ นี่ support แล้วแต่เกมเนี้ยเรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่ง ตัวนู้นอะไรไม่รู้ครับผม กิ้วจึกวายฮอกเฮ้ย ไปแล้วครับผมเห็นแบบไม่มองด้วย <laughs> อ่านี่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 อุ้ย ตัวอะไรไม่รู้ครับจึ๊กเข้าไปนานไงหลบทันนี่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 โอ้โอโรจิครับผม ว้าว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  มาจ้า เว้ยเจาะโล่เหรอ ใครเจาะโล่เฮ้ย เฮ้ยมันล็อกนานมากเลยนะเนี่ย เสร็จเลยครับผม มาลงจอดกันแล้วครับผม <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับเจ้าเซเบรัสใช้ปืนเลเซอร์น้ำแข็งทั้งสามกระบอกเนี่ยนะ แล้วแถมไม่มี Last Stand ด้วยผมว่ามันก็ทางทำงานได้ดีถ้าเกิดเรารักษาระยะได้ให้อยู่ในระยะไกลเกินกว่าอาวุธของศัตรูนะครับผมแต่ว่าเวลาเราเจอโอโรจิอะไรอย่างนี้นะมันใช้เฮลเหมือนกันเงี้ยไอตัวหมาน้อยของผมนี่ก็ค่อนข้างจะจ่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าระยะมันก็ได้ครับผมฟาฟเนียอย่างเงี้ยครับผมมันเจาะทะลุโล่เลย Fortify สามอันครับผมก็ไม่มีประโยชน์อะไรถ้าเกิดเจอกับฟาฟเนียที่มีพลขับลุงเจาะโล่นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดเจอตัวอื่นนะ ที่ไม่ใช่ตัวเจาะโล่หรือว่าตัวระยะอาวุธเดียวกันเงี้ยผมว่ามันก็ยังทำงานได้ค่อนข้างดีเลยครับผมแม้ว่าเลือดจะน้อยก็ตาม แต่ว่าพอมีไอ้ไทไทฟอนออกมานะเจ้าเซเวรัสนี้มันก็จะค่อยๆ fade หายออกไปจากตัวเกมครับผมเพราะว่าไทฟอนเนี่ย skill มันก็ดีกว่า สามารถ อี เอ็ม พี ไม่ให้หายตัวหนีได้ด้วยใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นสี่ปืนนะปืนกลางสองอันมันจะแรงกว่าปืนใหญ่อันเดียวครับผมมันจะแรงเท่าๆกับประมาณปืนใหญ่อันครึ่งนะเขาก็เลยใช้ไทฟอนปืนสี่อันครับผม แต่ก็เพื่อนๆหลายคนก็ชอบตัวมันนะ อ่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ยังเล่นมาอยู่แหละเพราะว่ามันก็เป็นหุ่นฟรีที่ได้มาจากตอนแจกสมุดครับผมนั่นแหละเอาละครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าเซเวรัสที่ใช้ปืนเลเซอร์น้ำแข็งนี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและเจ้าเซเวรัสฟ้าตัวนี้ก็คงขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะสวัสดีครับผมบ๊ายบายเย้เซเวรัส